สวัสดีครับท่านเราก็จะมาเก็บวัสดุอุปกรณ์ ท่านเครื่องไม้เครื่องมือ อ่า
มีอะไรมัดไหม
เอาแล้วแต่คุณแม่เลยแม่เก็บไว้เลย เราเก็บวัสดุอุปกรณ์ของเรา นะท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมก็เอาไปเครื่องตัดเหล็กกับ ตู้เชื่อมแล้ว
น้ำมากวดข้างในสิลูก ยังทำไม่เสร็จเลย ดูนั่นคะ กวดเขียวก็ อืมมันจะเที่ยวยากกัน แล้วก็กวดเขียว นี่ จบ ไม่เลย
เด็กๆก็มาทำความสะอาดนะท่านผู้ชม นี่เด็กๆมาทำความสะอาด เดี๋ยวผมก็จะเก็บอุปกรณ์ให้มัน เข้าตู้ก่อน เครื่องไม้เครื่องมือนะเดี๋ยวเข้าตู้ให้เรียบร้อยก่อนกลับบ้าน เครื่องมือเราต้องรักษาเท่าชีวิต นะเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านทำบุญ ร่วมบุญนะมอบให้กับทีมงานเราไว้ใช้เราต้องรักษาให้ดีที่สุดนะทุกท่าน เพราะช่างทั่วไปในเครื่องมือแบบเรานี่ไม่มีนะ ของเรามีแต่เครื่องมือไฮเทค สว่านพอใช้เสร็จผมก็เอาเข้า อ่าอันนี้ของมันนะทุกท่าน สว่าน ทางโน้นก็พากันทำความสะอาด นะ ควันขโมงชงเชงเออ ล้างเด้อ คู่ถังกะละมังอะไรแบบนี้นะ ล้างปูน คุณพ่อก็ยัง ขัดในส่วนของตรงนี้อยู่ นะครับเหลืออยู่แผงเดียวคุณพ่อบอกเดี๋ยวเหมาเอง นะคุณพ่อเหมานะ
ครับผมเหมาเอง
เออไหวเนาะ
ไหวครับ
ไปทุกท่านเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับ ที่เหลือเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นเก็บงาน นะครับนี่เหลือนิดเดียวเหลือแผงเดียว นะ เด็กๆก็กวาดพื้น เออดีมากลูก เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับนะท่านผู้ชม สวัสดีครับ